ที่แล้วเนี่ยนิวทำเป็นแบบ glow ไปนะคะ และเทปนี้นิวจะมาต่อแบบ matte ให้นะคะอ่ะได้แหละทุกคนแต่ว่า แอบรู้สึกว่ามันสว่างยังยังสว่างอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าก็เป็นอย่างที่เห็นนะทุกคนมันก็มีคราบออกมาปกตินะแล้วก็มีตรงนี้นะทุกคน อ่ะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็การปกปิดเนี่ยคือยังดีอยู่เลย คือยังเหมือนกับมีแป้งอยู่บนหน้า คือนิวมองว่าแบบคือมันก็เห็นอยู่บนหน้า แล้วนิวจะไปพูดอย่างอื่นได้ไงอะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีสวีดัตนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Newjy นะคะ และวันนี้นะคะนิวนะคะก็จะมารีวิวทุกคน แป้งศศินะคะแบบ matte นั่นเองนะคะ ซึ่งเทปที่แล้วเนี่ยนิวทำเป็นแบบ glow ไปนะคะ และเทปนี้นิวจะมาต่อแบบ matte ให้นะคะะตัวนี้นะคะชื่อว่าแป้งศศินะคะ Magic Glow Foundation นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะต่างจากอันที่แล้วก็คือเขาจะไม่มีประกาย shimmer ทุกคนเดี๋ยวนิวนะคะเอ่อบอกคำเคลมคุณสมบัติของเขานะคะคร่าวๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้คำเคลมหรือคุณสมบัติของเขาเนี่ยเหมือนตัวที่เป็นเนื้อ glow เลยทุกคนนะอ่ะตัวนี้นะคะจะมี เอส พี เอฟ นะคะ สามสิบ พี เอ สี่บวกนะคะทุกคนและตัวนี้นะคะเป็นแป้งพัฟผสมรองพื้นที่เนื้อบางเบานะคะ และโปร่งแสงนะคะ และกันน้ำติดทนกันเหงื่อนะคะ แล้วก็คุมมัน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ และตัวนี้นะคะ เขาจะมีเทคโนโลยีนะคะ Double Function Fit นะคะ ที่จะบำรุงให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้ด้วยนะคะ และปราศจากนะคะน้ำหอมและแอลกอฮอล์และพาราเบนค่ะทุกคนอ่าอันนี้ก็คือแบบรวบรัดตัดตอนให้เลยนะ เป็นไงเร็วไหมถูกใจไหมอ่ะก็เดี๋ยวเรานะคะไปดู packaging เขาก่อนเลยเนาะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นกล่องของเขานะคะ คือตัวแบบ glow เนี่ยสีฟ้าจะอยู่ข้างบนทุกคน แต่ว่าพอเป็นแบบ matte เนี่ยสีชมพูเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะคะ ทุกคนอ่ะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนสไตล์คิ้วๆไหมอ่ะแล้วพอเปิดไปข้างในนะคะ matte นะคะเขาจะเป็นตลับสีชมพูนะคะทุกคนเป็นชมพูพาเทลนะคะ แต่ว่าตัวแบบ glow เนี่ยเขาจะเป็นสีฟ้าทุกคน อันนี้คือความแตกต่างนะคะอ่ะแล้วก็ packaging เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลย คือข้างหน้าจะเป็นพื้นผิวแบบ matte แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นแบบใสๆทุกคนมันเป็นแบบเงาๆนะคะ แล้วพอเปิดเข้าไปข้างในก็คือเหมือนกันทุกอย่างเลยทุกคนสีนะคะของศศิ matte นะคะ เป็นเบอร์สองนะคะทุกคนคือนิวอะใช้เบอร์สองทั้งคู่เลยเออไม่ได้แบบมีเออสีฟ้าเบอร์หนึ่งสีชมพูเบอร์สองนะคะ เป็นเบอร์สองทั้งคู่เลยนะคะอ่ะก็ ทุกอย่างก็คือเหมือนกันเลยนะคะ พับเพิบอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะนี่พับก็จะเป็นแบบนุ่มๆ เออ คือนิวมองว่าแบบพับเขาใช้งานได้จริง แต่ว่าบางไปหน่อยนะ ที่นิวลองแบบ glow มานะนี่ พับเขาก็จะเนื้อเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของสีกันเลยดีกว่าทุกคนนี่อันนี้จะเป็นหน้าแป้งตอนยังไม่ได้ใช้เลยนะ นิวก็จะวนประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบ matte นะคะ ทุกคนติดมาประมาณนี้ อ่ะ อ่ะอันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ แบบ matte นะคะ ทุกคนก็จะเหลืองประมาณนี้เลยนะคะอ่ะก็เดี๋ยวเรานะคะ มาลองกันที่หน้าเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวนิวจะลงให้ดูก่อนฝั่งหนึ่งนะ โอเค อันนี้ทาไปแล้วนะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับแบบ matte นะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน นี่นะคะ ก็การปกปิดอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ถือว่าแบบทำได้โอเคเลยนะ แล้วก็เกาะผิวดีเหมือนเดิมนะคะทุกคน ไม่ได้มีความแตกต่างจากตัวโกลนะคะ ทุกคน ความเกาะผิวนะ ก็ปัญหาผิวนิวก็จะประมาณนี้ทุกคน มีขอบใต้ตาค้ำนะคะ แล้วก็จะมีรอยกระอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวนิวนะคะ คือนิวเป็นผิวผสมอยู่แล้วทุกคน คือช่วงนี้มันจะดูมันเป็นพิเศษนะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะคะ พอทาออกมาทั้งสองฝั่งนะ สำหรับฝั่งที่ทาแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับฝั่งที่ยังไม่ได้ทานะคะ จะต่างกันประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนสีเบอร์ศูนย์สองเนี่ย นิวมองว่าโอเคแหละ เออ มัน มันก็ใช้ได้แหละทุกคน แต่ว่า แอบรู้สึกว่ามันสว่าง ยัง ยังสว่างอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าถึงขนาดใช้ไม่ได้ทุกคน คือนิวมองว่าถ้านิว contour หรือทำแบบว่า shading อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบว่าออกมาดูเป็นปกตินะคะทุกคน อ่ะ ก็เดี๋ยวนิวนะคะ ไปทาอีกข้างนึงก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ อ่ะ ทุกคนนิวก็ทาเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ สีหน้านิวก็จะแบบประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่ โอเคแหละ เออ เบอร์สองก็โอเคแหละทุกคนใช้ได้ใช้ได้นะคะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นแสงธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ นิวไม่ได้ใช้ไฟเลยนะ แสงจากหน้าต่างเลยนะ ก็จะได้สีประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวนิวนะคะ ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ มาจ้าทุกคนนิวก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เอ่อ ประมาณนี้เลยนะคะ พอ shading ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือ โอเค ดูปกติอยู่นะคะ อ่ะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลานะคะ สิบโมงทุกคน อ่ะ สิบโมงตรงเลยนะคะ ก็ตีไปแบบ สิบโมงตรง มันก็คือ สิบโมงตรงนั่นแหละคุณ เออ อ่ะ ก็ตอนนี้นะคะ แป้งเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็เนียนเลยทุกคนแบบ matte นี่ก็คือแบบเรียบเนียนเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีเม็ด shimmer ยิบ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 ให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยดูเนียนกว่าแบบ glow เนาะ แต่ระดับการปกปิดนะคะ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ว่าเป็นปานกลางค่อนไปทางสูงนะทุกคน คือไม่ใช่งานผิวนะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ ไปเจอกันในช่วงถัดไปเลยค่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรากลับมา อัปเดตผิวกันนะจ๊ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สี่โมงสิบห้า อ่ะ ตีไปสี่โมงสิบห้านะ คือว่าตอนนี้นะคะผ่านไปเจ็ดชั่วโมงแล้ว เจ็ดชั่วโมงนะทุกคน มาดู อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของรูขุมขนตรงนี้นะ ก็อืมก็เป็นอย่างที่เห็นนะทุกคนมันก็มีคราบออกมาปกตินะแล้วก็มีตรงนี้นะทุกคน อ่าเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็การปกปิดเนี่ยคือยังดีอยู่เลยคือยังเหมือนกับมีแป้งอยู่บนหน้าเป็นส่วนเยอะเลยทุกคนแล้วก็สีเนี่ยคือไม่ drop ลงเลยนะแบบเหมือนเมื่อเช้าเหมือนแบบสีเมื่อเช้าเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ความมันเนี่ยก็มีออกมานะทุกคนแต่ออกมาไม่เยอะทุกคนมันเป็น ความมันที่ออกมาเหมือนแบบ ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมาประมาณนี้เลยนะ อ่าส่วนการปกปิดก็ยังดีอยู่แต่ก็จะเห็นตรงนี้นะอย่างที่นิวบอกไปตอนแรกนะคะแล้วก็ ตกร่องก็ประมาณนี้เลย นี่ ตกร่องก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสองข้างประมาณนี้นี่ นะจ๊ะแล้วก็สภาพแวดล้อมที่นิวอยู่นะคะตอนนี้ก็คืออยู่ในร้านแบบนี้นะคะเหมือนเดิมเลยแต่ไม่ได้เปิดแอร์ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นสักพักนึงเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนี้ทุกคนนิวจะเปิดแอร์นะคะเพราะตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะอ่ะอันนี้ก็บอกไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรานะคะกลับมาเจอกันในช่วงถัดไปเลยค่ะ อ่ะทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะสำหรับช่วงสุดท้ายนะคะตอนนี้นะคะเป็นเวลาสามทุ่มสิบห้าทุกคนคือตั้งแต่เช้านะคะที่เราจับเวลากันไปเนี่ยก็คือสิบเอ็ดโมงใช่ไหมจนถึงตอนนี้ก็รวมกันแล้วนะคะประมาณสิบชั่วโมงกว่าแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะมาเช็คผิวกันคร่าวๆนะคะแล้วก็ซับมันกันนะคะอ่ะทุกคนตอนนี้นะคะหน้านะคะก็มีความมันออกมานะคะนี่ นี่เลยประมาณนี้เลยนะคะเป็นความมันแบบเลื่อมๆนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะทุกคนคือมันก็ยังแบบพอไปได้พอรับได้แต่ว่าพอเอามือจิ้มๆไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบเลื่อมๆอะค่ะติดมือออกมาเลยนะเป็นความมันนะคะแล้วก็ ใต้ตานะคะก็ตกร่องนะคะเท่าเดิมกับตอนที่เราเช็คผิวตอนเจ็ดชั่วโมงนะคะสองข้างเลยนะคะแล้วก็ความเป็นคราบนะคะก็มีนะคะเกิดขึ้นตรงนี้นะนี่ประมาณนี้นะคะสองข้างนะคะทุกคน อ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นแว่นทุกคนเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามันจะน้อยกว่าแบบโกรนิดนึงนะคะแล้วก็ ช่วงหน้าผากเนี่ยก็เหมือนแบบเหมือนเหมือนมันมีแต่ความมันแล้วอะทุกคนตอนเนี้ยก็ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวดูข้างจมูกสิอ่ะข้างจมูกก็มีแบบนี้ออกมานะคะทุกคนเป็นแบบเกล็ดเกล็ดนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็การปกปิดอะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่ได้มีหายไปนะทุกคนก็แบบเออก็ยังสามารถแบบว่ามีแป้งอยู่บนหน้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะแล้วก็สีจนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้ drop ลงเลยนะคะก็คือสีเขาแบบเฉดสีเขาโอเคเลยเหมือนเหมือนเมื่อเช้าเลยนะทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวเรานะคะมาลองซับมันกันดูนะคะว่าผลจะออกมาเป็นยังไง มาจ้าทุกคนนิวก็ซับมันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นความมันนะคะใน สิบชั่วโมงค่ะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ จริงๆก็แบบเกือบหนึ่งแผ่นนั่นแหละนะคะ จะมีแบบขอบๆนิดนึงนะคะ ที่ยังไม่ได้ซับออกไปนะ แล้วก็มีซับมันนะคะ เอ้ยไม่ใช่มีแป้งนะคะ ติดออกมาแบบนี้เลยนะ ตอนที่นิวซับมันนะคะ อ่ะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เอ่อพอซับมันออกแล้วเนี่ยก็คือ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คือหน้าผากอะไรตรงนี้นะคะ มันก็ขึ้นคราบขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ สองฝั่งเลยนะนี่ เป็นที่เดียวกันนะทุกคนนี่ที่เห็นตรงนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็โอเคนะคะ เพราะว่าแป้งมันติดออกไปจากกระดาษซับมันค่ะทุกคนก็เลยจะเห็นเป็นผิวนิวนะคะ บวกกับกึ่งแป้งตรงนี้นิดนึงนะ อ่ะแล้วก็โดยรวมแล้วคือสีหน้าก็คือโอเคนะคะทุกคนแต่จะมีแป้งติดออกไปนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเข้าสู่ช่วงสรุปกันเลยแล้วกันเนาะการควบคุมความมันนะคะ นิวมองว่าเขาเนี่ยก็ทำได้ในระดับปานกลางนะคะทุกคนคือไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะคะแล้วเขาก็ระดับเดียวกันกับเออแป้งสูตร glow อ่ะทุกคนทุกคนนึกภาพออกปะคือนิวอันเนี้ยเป็นเอ่อความมันของแป้งสูตร glow นะคะทุกคนแต่อันเนี้ยจะเป็นความมันของวันนี้นะคะ แป้งสูตร matte นะคะซึ่งเขาก็แบบควบคุมความมันได้ประมาณกันเลยนะ คือไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะอ่ะส่วนเรื่องของความติดทนนะคะ นิวก็มองว่าเออเขาก็ทำได้ปานกลางนะทุกคนคือในระหว่างวันเนี่ยคือเขาแน่นทุกคนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบเอาทิชชู่ไปซับออกมาอะไรเงี้ยเขาก็จะติดกับทิชชู่ออกมานะ หรือไม่ว่าจะกระดาษซับมันไปซับออกมาเขาก็จะติดออกมาจากกระดาษซับมันนะคะอ่ะอันนี้ก็คือแบบแบบเป็นความติดทนที่แบบเอ่อปานกลางนะคะส่วนเรื่องของการปกปิดนะคะ ทุกคนนิวก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าเขาอ่ะเป็นแป้งที่ปกปิดในระดับปานกลางค่อนไปทางสูงค่ะทุกคนทั้งสูตร matte แล้วก็สูตร glow เลยทุกคนคือสอง สองตัวนี้เป็นการปกปิดในระดับแบบปานกลางอ่ะทุกคนมันจะเป็นงานแบบงานปกปิดอ่ะเออคือใครที่มีรอยสิวหรือว่ารอยที่อยากปิดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือแป้งตัวนี้คือเหมาะเลยนะ เรื่องของเฉดสีเนี่ยนิวมองว่าเฉดสีแบบเนี้ยเออคือมันก็กำลังดีนะคะทุกคนมันก็เป็นเฉดสีที่แบบคือมันดูขาวกว่าหน้านิดนึงทุกคนแต่ว่าพอแบบเซตแป้งทำอะไรแล้วเสร็จแล้วอะไรเงี้ยทุกคนคือสีเขาค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เหลืองกำลังพอดีนะคะอ่าแล้วก็ในเรื่องของเนื้อแป้งเนี่ยคือนิวมองว่าเออเป็นเนื้อแป้งที่เกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ โดยส่วนตัวนิวแล้วเนี่ยนิวชอบสูตร matte มากกว่าสูตร glow นะคะ เรื่องแบบความเรียบเนียนความเกลี่ยง่ายนะคะ ทุกคนอ่าแล้วก็ในเรื่องของราคาทุกคนราคา packaging อะไรต่างๆ รวมกันนะคะ นิวมองว่าเขาก็สมราคาเลยนะคะ ทดสอบทั้งสูตร matte นะคะ ทุกคนแล้วก็สูตร glow แล้วเนี่ยเออคือนิวมองว่าสูตร matte อะเขาจะมีความแบบเรียบเนียนกว่าปกปิดรูขุมขนมากกว่าสูตร glow นะซึ่งนิวก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะตัวเนื้อ matte ตัวเนี้ยทุกคนเขาไม่ได้มีเม็ดเอ่อประกายวิบวิบมาให้เราเห็นมันก็เลยดูเนียนกว่าเอ่อสูตร glow นะคะ น่าจะประมาณนั้นนะที่นิวคิดนะคะ ทุกคนอ่ะก็ตัวนี้นะคะราคาเต็มนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ก็สำหรับแป้งนะคะ ตัว sasi Magic Matte ตัวนี้นะคะ นิวก็ได้ทำให้ดูไปแล้วไปแล้วนะคะ เรียบร้อยทั้งวันเลยนะคะ ก็ผลของนิวก็ตามที่นิวบอกทุกคนเลยนะคะ ทุกคนทุกคนก็อาจจะเห็นจากหน้านิวด้วยนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเห็นจากที่นิวพูดด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้นะคะ ซึ่งเวลานิวแบบรีวิวอะไร คือบางคำที่หลุดออกไปทุกคนมันอาจจะตรงเกินไป คือนิวมองว่าแบบคือมันก็เห็นอยู่บนหน้า แล้วนิวจะไปพูดอย่างอื่นได้ไงอ่ะเออคือนิวรู้สึกแบบนั้นนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบนะคะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่กำลังจะหาซื้อน้องตัวนี้นะคะอ่ะก็ก่อนที่จะจากกันนะคะ ทุกคนตามธรรมเนียมเหมือนเดิมเลยนะคะนิวนะคะฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้นิวด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย